ครับท่านผู้ชมที่ให้เบิ่งอยู่นี่บ่แม่นว่าจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการเกษตรเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเด้อครับท่านผู้ชม ซึ่งบ่อนี่ก็เป็นบ่อของหอยเชอรี่ที่น้องชายของป้าฝนเพิ่นได้เลี้ยงไว้เพื่อทำการค้าขายเนาะครับเนาะ แต่ว่าพอเที่ยงเองบ่ได้ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งในการเกษตรครับจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับป้าฝน ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ป้าฝนเพิ่นก็มีโชคมีดวงครับผม มีโชคมีดวงเพิ่นถูก4 5ตรงๆเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาติดตามความฝันหรือว่าตัวเลขที่ป้าฝนเคยได้มาว่าได้มาแต่ไสถึงได้4 5มาตรงๆเนาะก็ลองไปฟังจากปากป้าฝนนำกันครับท่านผู้ชมพูนป้าฝนเพิ่นนั่งอยู่ทับคุณครับท่านผู้ชมเนาะไปท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันไปฟังนำกันเลยครับว่าป้าฝนจะบอกว่าตัวเลขได้มาแต่ไสล่ะกางวดนี้ฝันดีหรือยัง มีโชคมีลาภเด้ป้าฝนงวดก่อนนี่ เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้ ฉะนั้นแล้วงวดนี้ก็จะลองพาท่านผู้ชมมาถามมันกับป้าฝนว่า โชคดีโชคลาภหรือว่าฝันดีจังไดแน่เนาะ เอากราบสวัสดีครับป้าฝนกราบสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไปไกลๆเด้อผู้ใดอันบ่มีไม้ คือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่ได้โชคได้ลาภได้มาแต่ใส่ปาก้งวดก่อนนี่
โอ ยได้ ความฝันเจ้าของแน่
บ่
ก็ไปอันนั้น ความฝันเจ้าของนั่นฝัน นอนฝันฝันแจ้งๆนี่ล่ะฝันตอนสิลุกนี่
ฝันเราได้ฝันแจ้ง
เออฝันตอนแจ้งฝันตอนสิลุกนี่ ฝันว่าได้ขี่ช้างขี่ช้างซ้อนกันกับผู้ชาย ก็ตื่นขึ้นมาก็เลยมาบอกว่าเฒ่าอยู่หั่นว่าฝันเห็นขี่ช้างผู้ชายก็เป็นสี่ผู้หญิงก็เป็นห้าสี่ห้าแท้ละเฒ่าเอ้ยก็เลยว่า
เออ
ก็เว้ากันเนาะ มันก็ไปเสียเคราะห์อยู่บ้านกำนันนำพระอาจารย์
โอ้พระอาจารย์ที่เพิ่นมาสวดเปิดโชคเปิดลาภให้
จ้าจ้า
ป้าแอนนี่เนาะ
เสียเคราะห์นี่คือสะเดาะเคราะห์แม่นบ่คะป้า
จ้าไปสะเดาะเคราะห์นำเพิ่น
อ๋อสะเดาะเคราะห์นะคะ
กับมื้อนั้นเป็นวันอังคารเนาะ ไปก็มีญาติโยมโทรมาขอหวยนำเพิ่น
สะเดาะเคราะห์แต่งวดก่อนนี่แม่นบ่
จ้าเนี่ยล่ะ กลับไปสะเดาะเคราะห์มื้อหวยออกเลยนั่นล่ะ
โอ้วันที่หนึ่งเลย
จ้าวันที่1เลย บัดนี้ ก็มีญาติโยมโทรมาขอหวยนำพระอาจารย์เพิ่นก็บอกเขา737กับไอ้กับ45กับ81ก็เลยคิดว่าคือจังเลขคือเลขคือเดียวกันแต่เนาะกับเลขเจ้าของฝันเมื่อคืนแต่ว่าหันบ่ปากก็เสยจังซี่นะ
สี่ห้านะบ่
จ้า เพิ่นก็บอกเขาว่า3 373กับ45เด้อกับ81เพิ่นว่าพระอาจารย์ผู้ใดโทรมาโทรศัพท์เพิ่นคันเดียวก็ดังคันเดียวก็ดังต้องแต่งต้องแต่งมาแล้วก็บอกแต่ตอนนั้นละ
โอ้แสดงว่าคนไปหาเพิ่นหลายเด้เนาะ
หลายปกติเขาห้ลายแห่งแต่ว่ามื้อหวยออกเนี่ยเขาเจ้าสิโทรเอาเขาเจ้าสิบ่ค่อยมาแต่ว่าคันธรรมดานี่มาหลายซุมื้อซุมื้อแล้วมาอยู่หันแล้วว่า4-5งวดแล้วไดแล้วมาเข้ามาซุงวด
โอ อ๋อ โอ้ที่เพิ่นมาเปิดโชคเปิดลาภให้ป้าแอนมื้อนั้นเพิ่นท่วงป้าฝนเนาะ
แม่น แม่นเห็นบ่ติ
ท่วงป้าฝนว่าป้าฝนนี่มีตกอีหยังก็เหรอ
เพิ่นว่าตกอิหยังล่ะ เพิ่นว่าอิหยังดวงอิหยังเคราะห์อิหยังเพิ่นน่ะเคราะห์หลวงบ่ เคราะห์หลวงเพิ่นว่าต้องกระทงเก้าชั้นเพิ่นว่า
แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นท่วงเทิงพอเทืองเทิงป้าฝนนั่นล่ะครับท่านผู้ชมมื้อนั้นแต่ว่าพอเทืองนี่เคาะน้อย
จ้ะ อืม
คือป้าฝนนี่เพิ่นเคาะใหญ่ใหญ่ก็บ่
เป็นเคราะห์หลวง
ใหญ่กว่าพอเทืองถ้าไปสะเดาะเคราะห์แล้วไปแก้เคราะห์แล้วเพิ่นก็จะมีโชคมีลาภมานะป้าฝนบ่ได้ไปเนาะแต่ว่าทีนึงอะเนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นให้มาน่ะบ่ได้มา4 5 ตัวนั้นบ่
เพิ่นให้มา373กับ45ผู้ใดโทรมาเลาก็บอกแต่คำนี้คำนี้เลยเอาซ้อนลูกศิษย์เลาสิถืกคักถืกแน่
อ๋อ
พระอาจารย์นั่นเลาบอกเขานั่น
อืม
ข้อยขนาด ข้อยว่าข้อยอันนี้อยู่ใดข้อยก็ยังมาจะว่าอิหยังยังว่าแต่มันเป็นคนอื่นจักแม่นเขาสิโอ๊ยจักแม่นเขาสิหาบ่เงินยังว่า
เนาะ
เออ
เพราะว่ามันตรงกับธูปเสี่ยงทายมื้อนั้นเนาะที่เพิ่นมานั่นน่ะเนาะ
จักแม่นเขา จ้า บัดนี้ธูปเสี่ยงทายเห็นบ่ที่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่เปิดอันอยู่เรือนน้องนั่นก็ธูปเสี่ยงทายเพิ่นก็548เห็นบ่
แม่นอยู่ 548แม่นอยู่แต่พอเที่ยงบ่ได้ทายมื้อนั้นครับท่านผู้ชม
เออ เออก็ยังว่าจักเพิ่นปิดอิหยังอีกจะว่าเปิดก็บ่เปิดเลยแน่จักอิหยัง
<laughs> เอาบัดนี้ความฝันฝันแนวใดเอาเว้าให้ฟังในว่าฝันดีนี่งวดนี้
เออ ฝันว่าเขามีงานคนหลายหลาย คนหลายแรงมันก็เก็บเอาของเก็บเอาของใส่ถุงเก็บเอาบักหลายหนึ่งใส่ถุงใหญ่ๆไป มันก็ไปพ้อนี่ล่ะไปพ้ออันน้องสาวนี่ล่ะเพิ่นย่างก่อนเออ
อืม โอ้ไปนำกัน ไปนำกันก็ไปแอน
เพิ่นย่างก่อนก็เลยถามว่าไสล่ะได้อิหยังบ่ล่ะเพิ่นก็เอาถุงมาให้เบิ่งนี่เพิ่นว่ากูได้ปลาแห้งเพิ่นว่า
เออ
ปลาที่เขาแผ่ปลาที่เขาแผ่ออก
เอามาตากแดดนั่นบ่
เออปลาที่เขาตากแห้งแล้วนั่นก็อยู่ในถุงเพิ่นบักหลายหนึ่งปลานั่น
อื
ก็เลยว่านี่กูก็ได้บักหลายหนึ่งเพิ่นว่านี่กูก็ได้ปลาแห้งเพิ่นว่าจั่งซี้
ม
บัดนี้คืนที่สองมาก็ฝันว่ามีงานอีกมีแต่คนหลายๆเลยได คือกันกับว่าเป็นงานสังฆทานอิหยังอยู่ในวัดในหยังไปจั่งซั้นน่ะบัดนี้
อ๋อ
ก็มาฝันว่าไปตักเอาของหวานเขา
อ๋อไปเอาของหวาน
ไปตักของหวานเขาก็คือจั่งเอาถุงน้อยๆถือไปบัดตักใส่บัดถุงบักใหญ่ๆบักถุงใหญ่ๆเป็น10โล20โลนั่นตักของเขาตักใส่ตักใส่เกยใส่เกยใส่ <laughs> อยากก็สิได้หลายคักได้หลายแหน่ก็ยังบ่เว้ากับเพิ่นอีกนะตื่นขึ้นมาก็ยังบ่เว้ากับน้องอีกเมื่อคืนกูก็ฝันดีแล้วได้ก็เลยว่า
โอ้แสดงว่าฝนสิมีโชคอีกได้งวดนี้เนาะ
ก็บ่รู้แต่ฝันน่ะฝันดีดีแต่ว่าแต่ปีเป็นเลขน่ะมันตีบ่เป็นก็ยังว่าคนบ่รู้ตีเลข
ว้ายตีบ่เป็นก็สิตีตัวเนาะคัน
เออ
ฝันได้ปลาก็สิมีแต่แปดเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
นั่นติ ก็สิ
ปลาสิตีเป็นหยังก็ตีเป็นแปดเท่านั้นตัว
หรือสิมันสิเป็น8 8 4
84 80เท่านั้นแล้วปลา
นั่นติน้อ
แม่น
ปลาแห้ง
แต่ว่ามันประฝนงวดนี้จะไปหาพระอาจารย์อีกบ่
คิดว่าสิไปอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามื้อหวยออกพู้นล่ะจั่งสิไป
ครับผมเนาะเฮาก็เดี๋ยวเฮาจิ
ตีปลาก็เป็น8แห้งก็เป็น5มันสิเป็น85ไปบ่
84 85 นี่แล้ว
น้อ มัน
มันอยู่นี่ล่ะ
เออ มันสิเป็น84 85คือว่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็จะลอง
ป้าก็เป็น 8แห้งก็เป็น5
ต้องมาถ่าประฝนไปอันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออ แห้งก็คิดไป
เดี๋ยวพอเที่ยงจะได้โทรมาถามประฝนหรือบ่แน่คือกันพอเที่ยงอาจจะไปนำประฝนกับบ่แน่เด้อมื้อนั้น่เนาะ
แต เว้านำว่านั่นคันแม่นตามความฝันนั่นข้อยน่ะมันสิมักคันแม่นว่าฝันอันนี้ไปก็เรื่อยๆเปื่อยๆไปคันมื้อหวยสิออกนั่นข้อยว่าข้อยฝันถูกอีหลีเห็นบ่คันว่าบ่ส่งคือก็คือสิบอกเลยว่าบ่ส่งคือบ่ซื้อบ่หยังก็ไปจั่งซี้นะเออ
โอ้ยังงวดก่อนนี่ฝันว่าจังไดก่อนสิไปได้เลขนั่น
ฝันว่าขี่ช้าง
ฝันว่าได้ขี่ช้าง
ฝันว่าขี่ช้างกับผู้ชายขี่ช้างกับผู้ชายช้างก็ใหญ่ใหญ่ คันแม่นคนหนึ่งนั่นคันแม่นคนจั่งหนึ่งเอาซ้อนเขาสิหาบ่เงินก็ยังว่าเออ
เนาะมันตรงกันเนาะ
ตรงมันตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็มาบอกว่าเฒ่าอยู่เรือนว่าฝันว่าขี่ช้างซ้อนกันกับผู้ชายผู้ชายก็เป็น4ผู้หญิงก็เป็น5ก็ตี4 4 5เจ้าของสิซื้อเลข 45เด้อมื้อนี้เว้ากันกับเลาได้ตื่นขึ้นมาเว้ากันเลย
อ๋อ โอ้ ผู้หญิงเป็น4 ผู้ชายเป็น 4
ผู้ชายแหล้วเป็น 4 ผู้ชายที่เป็น4
อ๋อผู้ชายเป็น4ผู้หญิงเป็น 5อ๋อ
อืมเออ ข้อยก็ว่าข้อยตื่นมาข้อยก็เว้าเลย45บัดนี้น้องชายนั่นเพิ่นก็ LINE ไปบอกหมู่เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะหมู่เพิ่นถูกเบิดซุคน <laughs>
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่แน่เดะงวดนี้เลขสี่อาจจะยังหลงเหลืออยู่เพราะว่าเลขสี่มางวดที่แล้วแล้วอาจจะติดเครือมางวดนี้นำก็ได้
ก็บ่รู้
เลข 4คัน4ก็เป็น4เป็น8
เหมือน
4แล้ว 4884แล้ว
เออ
อืม
เหมือนกับเลขเจ็ดที่ว่าเลขเจ็ดมันเข้ามาแรกแรกแม่นบ่ล่ะเข้ามาช่วงสองตัวบัดตานี้ก็ติดร่างแหมาเรื่อยเลย
โอ้มันจะติดมาเรื่อยนะบ่
อาจจะเป็นเหมือนเลขเจ็ดก็ได้เลข
เออ
อ๋อ
สี่
แม่นอยู่
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแอดมินไอเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินไอเพิ่นตีให้เนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับแล้วก็ให้
อืมอันนั้น
เบิ่งอย่างมีสติเพราะว่า
มื้อหวยออกพู้นล่ะเออ
ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป้าเนาะ
แม่นมื้อหวยออกพู้นล่ะจั่งค่อยอันนั้น
งวดนี้ป้ามักอยู่บ่อันนั้น
หือ
ที่แปลเป็นตัวเลข
แปลเป็นตัวเลขตัวหยังน่ะข้อยก็บ่ทันได้แปล
8 84 85
คันแม่นเว้าเนาะเออคันแม่นว่าปลามันก็เป็น85แหล้วเนาะมันสิเป็นตีเป็นปลาแห้งปลาหยังมันก็สิ85ถ้าแม่นตีเป็นตัวเลขเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันแม่น5คือสิเป็น50 5หยังไปมันก็บ่แน่เนาะเว้าสมมุติน่ะเออ
แต่ว่าหาก็ยังมีได้ยังวิ่งอยู่ได้งวดนี้
5 แม่น
แต่ว่าป้ามักบ่ที่ว่าป้าตีเป็นตัวเลขออกมาเนี่ย
ตีเป็นตัวเลขออกมาป้าก็มักอยู่85มัก80ไปโอ้บ่50ไปจั่งซั้นมัก550ก็มักได้ 50 เออต้องรอใกล้ๆมื้ออืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอใกล้ๆมือออกแม่นบ่ป้า เพราะว่าคันป้าฝันย่ำใกล้ๆมือมันจะแม่นแม่นบ่
แม่นคืนสุดท้ายนั่นล่ะฝันแม่นอีหลี คันแม่นคันสิบ่ส่งคือก็ไปเลยจั่งซี้นะเออก็อันนั้น
อีกอย่างก็ต้องไปเอาของปูที่เคยไปเอาของพระอาจารย์อีหยังก็บ้านหยังก็
ไปเอาของปู่แม่น เออ ก็ อันวัดบ้านจำนัน
สงสัยเราต้องไป
โอ้บ้านจำนั่นครับผมบ้าน
จำ
ติดตามเลยแหละ
จำนั่น
นันตำบลกระแซง
ครับผมบ้านจำนั่นเนาะ
แต่ว่าเพิ่นชื่อพระอิหยังพระอาจารย์อิหยังเกาะ
บ่ต้องออกชื่อบ่ดอก
เออแม่นอยู่
<laughs> จะออกชื่อบ่ได้หยัง
สงสัยต้องไปติดตามให้ FC เบิ่งแล้วมั้ง
เลา
แม่น
อยู่
กะ
เลาอยู่สังขะ
ก็สิมาติดตามนี่ล่ะท่านผู้ชมก็สิติดตามจากป้าฝนนี่ล่ะครับ
เออเห็นบ่เรามาจุดธูปกันจั่งใดเนาะน้องไอเนาะ ก็ยังเห็นบ่อัน548เพิ่นมาเปิดให้จนว่าก็พากันบ่เอาก็พากัน
แมน 548 เนาะ
โอ๊ยเสียดายทิ่มธูปไปเลยเนาะจั่งซี้แหล้วบ่จะบ่มีก็บ่มี
เสย เออถิ่ม เออ ก็ยังว่าบ่มีก็บ่มีโพดจังว่า
เมื่อนั้นมัน คล้ายๆว่ามีฝนตกน้ำมีอีหยังน้ำจังซี่นะท่านผู้ชมก็เหตุการณ์มาลุกปุกปักมากันนี่
ก็ แต่หกวันว่าให้แต่เพิ่นจุดธูปก็บ่สนใจนำธูปเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น ก็เบิ่งอยู่หั่นบ่ถ่ายเอาบ่ได้ถ่ายเอานะท่านผู้ชมโดยจุดก็แม่นปูเป็นพระอาจารย์นั่นล่ะจุดครับ
จักอิหยัง แม่น เพิ่น ว่าเพิ่นไปอยู่สังขาเพิ่นก็เนาะเพิ่นไปอยู่สังขาเพิ่นก็ว่าเพิ่นแม่นหลายงวดอยู่เนาะ
เพิ่นได้มานี่จักงวดละป่าน
เพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่นี่4งวด5งวดเพิ่นก็ได้เข้าทุกงวดได้ล่ะเพิ่นว่าเข้าทุกงวดเลย
เข้าทุกงวดเลยบ่ โอ้ เนาะ เขาก็ย้อนว่าย่ำว่า
ก็บ่เห็นบ่งวดที่พระอาจารย์น้อยเพิ่นพาไปเนาะพระอาจารย์น้อยเพิ่นพาญาติโยมไปนั่นไปเสียของเขาไปหยังตอนนั้น
ก็เขาก็ได้
เห็นบ่เพิ่นถูกเลข3โต
โอ้ที่เขาเจ้าได้597นั่นบ่ 579
เออนั่นล่ะ สิแม่นตั่วเพิ่นก็ถูกฮอดเลข 3โตถูก
แม่นได้ยินข่าวอยู่
ทั้งตรงทั้งอันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นตรงอันเตดอิหยังเพิ่นว่าตรงอิหยังเออๆเออทั้งโตทั้งเต็งเพิ่นว่า
ผม ได้ยินข่าวๆอยู่แต่ผมยังบ่ได้ฮู้จักตอนนั้นผมยังได้ยินข่าวๆอยู่นี่ล่ะสิมาฮู้จักคักก็อยู่นำป้านน่ะที่ป้าไปเอาว่างวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
อันนั้น
เพิ่นให้อิหยังก็45กับ 83เนาะ
เพิ่น สิบ่45กับ 73กับ73เห็นบ่มันออก72เนาะ
6กับ 73 แม่น
เออก็ลดลง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวพอเที่ยงจะทา ประฝนเมื่อวันที่16น้องวันนี้เนาะวันที่16มิถุนายนจะมาสอบถามกับประฝนอีกครั้งหนึ่งโดยจะโทรมาหรือบ่าวแน่นักเที่ยวอาจจะมาเองก็ได้ครับจะถามตัวเลขที่ประฝนเคยไปเอาน้ำพระอาจารย์อยู่ทั้งบ้านหนองจำนักล่ะครับผมเนาะไปฝากท่านผู้ชมหนองจำนั่นบ่
จำนั่น
บ้านจำนัน
โอ้บ้านจำนันครับผมเนาะแต่บ้านยังก็สร้างเพิ่นเถาะแต่ว่าก็จะ
อืมๆ
ถามเอาน้ำประฝนนั่นล่ะคิดว่าประฝนก็ต้องไปเอาแน่นอนมื้อนั้นแม่นบ่ประฝน
จ้ะก็คิดว่าสิไปหาเพิ่นอยู่
เพราะว่าเคยได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะ
เพราะว่าบ่ได้เอาเบอร์โทรเพิ่นมาเดะ
อ๋อประฝนจะไปเองได้บ่
คิดว่า
คันนักเที่ยวผมอาจจะไปนำคันผมบ่ไปนำเดี๋ยวผมก็โทรหาก็รับในเด้อสายนั่นบ่แม่นโทรบ่ติด
จ้ะ เป็นหยัง บ่เข้าใจว่าโทรศัพท์เป็นหยังจั่งโทรเข้าของเครื่องป้าบ่ได้
โทรยากๆตัวก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปติดตามให้ก็เป็นไปได้ครับเดี๋ยวพอเที่ยงอาจจะไปติดตามเองเพราะว่าบ้านหนองจำนั่นนั่นก็บ่ไกลครับอยู่ทั้งตำบลกระแซงครับเนาะ จังได๋พอเที่ยงก็อาจจะไปติดตามให้ท่านผู้ชมนั่นล่ะครับผมเอาก็ยังที่ประฝนบอกล่ะครับมื้อนี้ก็ประฝนก็บอกว่าประฝนฝันดีครับฝันดีว่าได้ปลาได้หยังเต็มมาหยะอยู่ปลาแห้งเนาะประฝนก็แปลให้เป็น84 85เพราะว่าปลามันก็8อยู่แล้วครับปลาแต่ว่าปลาแห้งมันหลายประฝนก็ได้ตีเป็น84 85เนาะท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับก็ขอขอบคุณขอบคุณประฝนครับผมที่ให้ข้อมูลครับผมแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมแฟนช่องที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ด้า
จ้า
channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจังไดก็ติดตามให้แน่นอนครับผมเนาะเอาพอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับท่านผู้ชมไปละครับ เบิ่งครับบริเวณบ้านป้าแอนครับผมมื้อนั้นมันก็ฝนตก
ฝนตกแต่
ฝนตกเนาะ
เราก็บ่สนใจเลขธูป
ก็บ่ได้สนใจเลขมันก็ข้าจะไปไอ้หยังเอาอีหยังก็เพิ่นบอกเอาอีหยังก็
อือ
เอาอีหยังก็รับมันเข้าสั้นแปดสั้นนั่นเอาไปนั่นน่ะนะ
อืม อืม แล้วก็บ่
ก็เลยลืมไปเลยบัดนี้พากันพาแต่กันห่วมกันหอมหยังไห้จังซี่นะ
เออ
อุปสรรคเยอะวันนั้นอุปสรรคเยอะ
ก็ได้อยู่แม่คนบ่ได้ก็ได้อยู่ลูกชายได้อยู่
มัน โอ้ลูกชายป้าแอนบ่
ลูกชายที่มาถามได้เนาะ
โอ้เพิ่นได้
เพิ่นได้ที่มันมาถามเอื้อยเพิ่นก็ว่าเลขอยู่ในแม่เพิ่นว่ามาเอาโหลดในแม่แม่ก็เลยเลขแม่อยู่ไสแม่ก็เลยโอ้แสดงว่าเลขถูกแล้วพระอาจารย์มาจุดให้ก็เลยมา548เด้อลูก
เพิ่ นโทรไปหาเอื้อยเพิ่น
เพิ่นก็เลยไปหมุนเอาตัว